สวัสดีครับ พบกับช่อง APP SKYACTIV กันอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมที่มองหารถ crossover ขนาดเล็กๆนะครับ ต้องมาดูคลิปนี้กันเลยนะครับ เป็นรถ crossover ที่น่าสนใจของ Mazda นะครับ เป็นรุ่นเริ่มต้นกันเลยทีเดียวก็คือเจ้า CX-3 ตัวนี้นะครับ เราจะรีวิวกันให้เต็มจุใจกันเลยนะครับ ท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเจ้า CX-3 มีดีอะไรบ้าง ติดตามชมกันนะครับ ก่อนที่จะชมคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่ อยากซื้อรถ Mazda นะครับ สามารถติดต่อผมมาได้นะครับที่ Mazda เกษตรนวมินทร์นะครับผม หรือเข้าไปที่ช่องทาง www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์ .com นะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามชมเจ้า Mazda CX-3 กันครับว่ามีอะไรกันบ้างครับ โอเคครับ เรามาดูรีวิวภาพรวมนะครับของเจ้า Mazda CX-3 กันนะครับ รุ่นที่ทุกท่านเห็นอยู่นี้นะครับก็จะเป็นรุ่นท็อปสุดเลยนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Comfort นะครับ Mazda CX-3 นะครับก็จะมีตั้งแต่รุ่น Base นะครับ Base Plus นะครับแล้วก็รุ่นท็อปสุดจะเป็น Comfort เจ้า Comfort นะครับค่าตัวอยู่ที่ 894,000 บาท สีเทา Machine Grey นะครับที่ทุกท่านเห็นในรีวิวนี้ก็จะเพิ่มเงินนะครับ 10,000 บาท แล้วก็ยังมีสีขาวนะครับเพิ่มที่ 7,000 บาทนะครับ สีแดงเพิ่มอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ จุดเด่นเลยนะครับของเจ้า CX-3 Comfort นะครับก็จะเป็นกล้อง 360 องศานะครับก็จะมีมาให้นะครับ แล้วก็เบาะไฟฟ้าบันทึก2ตำแหน่งนะครับ ที่ตำแหน่งคนขับนะครับล้ออัลลอยนะครับ 18 นิ้วนะครับ มาพร้อมด้วยระบบความปลอดภัย Blind Spot แล้วก็ระบบ RCTA นะครับ เป็นระบบเตือนเมื่อรถอยู่ในจุดอับสายตาขณะถอยหลังนะครับ ก็จะมีเสียงเตือนให้ด้วย สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยกับเจ้า Comfort นะครับ ที่เป็นรุ่นท็อปสุดเลยก็จะมีซันรูฟมาให้ด้วยนะครับผม มาดูระบบไฟนะครับ ระบบไฟของเจ้า Mazda CX-3 นะครับ จะเป็นระบบไฟแบบ LED นะครับ สามารถปรับสูงต่ำได้อัตโนมัติด้วยนะครับ เวลาขับในเวลากลางคืนนะครับ มาพร้อมกับ Daytime Running Lamp นะครับ แบบ LED Signature พร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED ส่วนไฟท้ายนะครับก็จะมีเป็นแบบ LED Signature นะครับ มาพร้อมกับ ท่อคู่ด้วยนะครับผมเป็นท่อที่ออกจริง กระจกข้างนะครับก็จะปรับไฟฟ้าได้นะครับพอมาพร้อมกับไฟเลี้ยวทั้งสองข้างเลยนะครับ ส่วน รุ่นปรับปรุงแล้วนะครับของเจ้า CX-3 ในปี 2022 นะครับ จะมีทุกรุ่นย่อยเลยนะครับ ก็จะเป็นมี Wireless Charger ให้นะครับ ลูกค้าก็สามารถชาร์จโทรศัพท์นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายได้เลย แล้วก็จอ Infotainment นะครับ เป็น Center Display Touchscreen 7 นิ้วนะครับ สามารถเล่น คู่กับ Apple CarPlay นะครับ แล้วก็ Android Auto แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ ระบบปัดน้ำฝนนะครับ ก็จะเป็นระบบอัตโนมัติด้วยนะครับผม เบาะที่นั่งนะครับ ก็ลูกค้าสามารถปรับที่นั่ง ไฟฟ้านะครับ ได้ 8 ทิศทางนะครับ พร้อมด้านหลังไฟฟ้านะครับ ในส่วนของคนขับนะครับผม ก็จะมีระบบบันทึกนะครับ ได้ 2 ตำแหน่งนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ก็สามารถเบาะนะครับ แบ่งได้เป็น 60-40 นะครับ เอาไว้เพื่อความสะดวกสบายใน เวลาเราอยากจะขนของเพิ่มเติมนะครับ เราสามารถพับเบาะได้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านของ คอนโซลนะครับ ก็จะบุหนังนะครับ โดยรอบนะครับ เพิ่มความหรูหรานะครับ ให้กับ ห้องโดยสารนะครับ แล้วก็ผสมกับความสปอร์ตนะครับ มาพร้อมด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับ แล้วก็ระบบ Cruise Control ก็มีให้นะครับ ส่วนตัว Command Center ที่คอนโซลนะครับ ลูกค้าก็จะมี คีย์ลัดนะครับ แล้วก็ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่ม Navigator นะครับผม แล้วก็จะมีเบรกมือไฟฟ้าให้นะครับ แล้วก็ Auto Brake Hold ครับ ชมกันแล้วเป็นยังไงบ้างครับ ฝากลูกค้านะครับ ที่สนใจรถ Mazda ทุกรุ่นนะครับ ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ แล้วก็เว็บไซต์นะครับ www.mazda เกษตรนวมินทร์ขายรถยนต์ออนไลน์นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับผม